สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาชมรถมือสองสวยๆอีกแล้ว
อาจารย์
อันนี้คือเริ่มแล้วจริงๆใช่ไหม
เออ
โอเค กดไม่ให้สู้ไม่เสียงเลย วันนี้นะครับพามาดูกระบะดีกว่านะครับ กระบะมือสองสวยสภาพดีนะครับ คัดเกรดคัดสภาพเลย แล้วก็ที่สำคัญมีรถเข้าใหม่มาด้วย เป็นกระบะนะครับเพิ่งเข้ามานะ เป็นตัวแบบ top top หายากด้วยนะครับ วันนี้ก็มีหลายให้ดูให้ดูหลายรุ่นหลายคันเลยลูกค้านะครับ นี่ เรียงกันเป็นตับนะลูกค้า ใครสนใจรถรุ่นไหนสอบถามได้เลยนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่น สิบ เดือน สิบ ของเรานะครับ ช่วยผ่อน สิบ เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ของแถมฟรี สิบ รายการนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ สนใจคันไหนแจ้งได้เลยนะ เดี๋ยวพาไปดูแบบละเอียดละเอียดเลย
ครับผม
นะครับ วันนี้มีประมาณโห สิบกว่าคันให้เลือกชมนะครับ ลูกค้านะ ก็ตอนนี้ก็ ไหนๆก็ช่วงเย็นนี้นะครับ ก็ ใครกำลังแบบ เพิ่งแบบว่าวันหยุดใช่ไหมวันนี้นะครับ
ยาว
ได้หยุดได้หยุดมาก็นะ มาดูดีเจทงคา
มีสวัสดีครับคุณทาตีครับจาก YouTube ครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณทาตีถามว่ามีกระบะผ่อนสักหกพันไหมครับ
ผ่อนสักหกพันหรอ มีประมาณเจ็ดพันแล้วช่วยผ่อนปีหนึ่งได้ไหม
อ่าน่าสนน่าสนน่าสน
อ่ะ ถ้าประมาณหกประมาณเจ็ดพันแล้วช่วยผ่อนปีหนึ่ง
ก็
ก็คือปีแรกลูกค้าผ่อนหกพันแล้วก็ปีต่อไปก็ประมาณแบบว่าเจ็ดต้นๆนะลูกค้าพามาดูพามาดู
เป็นคันที่เตรียมตัว
นะลูกค้าคันนี้ครับนิสสันนาวาร่าตัวนี้ดีกว่านะ ตัวนี้ สองจุดห้า ตัว อี แอล ปี สองพันสิบแปด นะครับ สีบรอนซ์คันนี้นะครับ เราขายอยู่ที่ราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน แต่ถ้าพี่ชาตรีนะครับสนใจ
ที่ทาตีทาตี
อะไรนะ
ทาทาตีทาตี
ทราตรี
ใช่ใช่ทาทงอ่ะทาตี
อ้าวพี่ทาตรีนะครับ สนใจนะ ผมมีโปรช่วยผ่อนให้ปีหนึ่ง
จ้า
นะครับ ลูกค้าผ่อนประมาณ หกพัน พี่ทาตรีผ่อนแค่ประมาณ หกพัน เท่านั้นนะครับนะปีหนึ่งของแถมฟรี สิบ รายการแถมไปด้วยนะครับ ลูกค้าสำหรับกระบะนำรัดตัวนี้นะ สองจุดห้า อี แอล ปี สองพันสิบแปด สีบรอนซ์นะครับ สวยเลย ลูกค้าออปชั่นมันครบ
ครับ
กระบะแบบไปผ่อนไปซื้อข้างนอกผ่อน หกพัน อย่างเงี้ยนะมันได้ออปชั่นไม่เต็มลูกค้า อันนี้ เจ็ดพัน ช่วยผ่อนปีหนึ่งหน้าจอกล้องส่องถอยอะไรมีครบ นะครับ
ครับ
นะตัวนี้เบาะหนังด้วย ได้เบาะหนังไปด้วยเนี่ยพามาดู เนี่ยคือรูปทรงเขาสวยงามอยู่แล้ว ลูกค้าสีบรอนซ์ นะ นี่ ด้านในนะครับ นี่เบาะหนังสวยๆหุ้มหนังสวยๆเลยนะครับ แล้วก็สภาพดี
คุณพี่ทาตีถามว่านาวาร่าเกียร์อะไรจ๊ะหาดูเกียร์กันนิดนึง
เป็นเกียร์ออโต้นะครับ
อ่า
เป็นเกียร์ออโต้นะใช้สะดวกสะดวกไปนะครับเนี่ยเกียร์เกียร์ออโต้เลย
จ้า
แล้วก็พวกมีหน้าจอของนี่ของ Kenwood แท้ๆเดิมๆนะแล้วก็มีกล้องส่องถอยนี่ขึ้นที่ตรงนี้
จ้า จ้า
กระจกมองถอย
อ่า
กระจกมองหลังนะครับ
อ่า
ลูกค้าหน้าจอกล้องส่องถอยครบเลยแล้วก็รถสวยสภาพดี
ครับผม
นะยิ่งเป็นรถของ RegentHome Car ด้วยคัดประวัติแล้วคัดสภาพมานะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์เลขไมล์เทนะครับคันนี้เลขไมล์ ดูก่อนนี่
อ่าอ่า
<laughs> แป๊บนะครับ แสนสามเท่านั้น
เออ
นะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ
อ่า
นะลูกค้า นะผ่อนประมาณ เจ็ดพัน เดี๋ยวช่วยผ่อนปีหนึ่งผ่อน หกพัน ไปเลย มีตัวปิดท้ายด้านหลังมาให้ด้วย อ่ะพี่ไปไหนล่ะ
นี่อยู่นี่
<laughs> มีตัวปิดท้ายด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเก็บงานสวยๆนะครับ สนใจก็ add ไลน์ด้านล่างได้เลย หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ ลูกค้านะผ่อนประมาณ เจ็ดพัน เดี๋ยวช่วยผ่อนปีหนึ่งนะ
จ้ะ
สวยๆนาวาร่านะครับ โอเคไหนๆมาฝั่งนี้แล้วเราเริ่มจากฝั่งนี้เลยแล้วกันตอนแรกกะจะเริ่มฝั่งโน้นนะครับ ตัวต่อไปตัวใหม่ที่เข้ามาได้สักพักแล้วนะ
ไม่จริง
ตัวนี้สวยๆเขาเรียกว่าเป็นตัวพิเศษ
ครับ
ตกแต่งพิเศษนะครับ คือเจ้าคันนี้เลยสุดหล่อนะครับ มิตซูบิชินะครับ สองจุดสี่ ตัว Athlete นะครับ
ว้าว
ปี สองพันสิบแปด ใช่ไหม
สิบแปดสิบแปด
ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้สวยเลยเป็นตัวตกแต่งพิเศษก็คือตัว Athlete นั่นเองนะลูกค้า สวยงามนะ ได้แบบว่า นี่สีขาวนะ แล้วก็มีสติกเกอร์สีดำสีส้มอย่างนี้นะครับ ลูกค้านะแม็กสีดำอย่างดุนะครับ ยางออฟโรดเท่ๆเลยนะ แล้วก็พวกข้างในนะ เขาจะเป็นตัวตกแต่งพิเศษเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวมีจากคุณ ดี ดี จี เอฟ วาย จากสปปลาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาไม่ใช่เราไปไกลเว้ย
สวัสดีครับ มาแล้วโออินเตอร์แล้วครู
อ่า
<laughs> นะครับ
มาเว้ย
อ่ะดูได้ดูได้นะอ่ะนี่นี่นี่ภายในสวยงามนะครับ
ครับผม
เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวตกแต่งพิเศษ Athlete นี่จะเห็นจากเบาะ นะสวยมากนะครับ
อ่า
หน้าจอกล้องส่องถอยอะไรมีครบนะครับตัวนี้ และที่สำคัญตัวนี้ลืมบอกไปนะเขาเป็นตัวขับสี่นะครับ
อ่า
นะเป็นตัวขับสี่ Paddle Shift ก็มีนะลูกค้าในราคาเพียง
ครับ
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้ผ่อนประมาณแปดไปปลายจนถึงเก้าต้นๆนะตัวนี้แปดไปปลายเก้าต้นๆเท่านั้นสำหรับ
อ๋อ อ่า
Mitsubishi สองจุดสี่ Athlete ขับสี่ปีสิบแปด
คุณ ดี จี เอฟ วาย ที่บอกว่าจากสปปลาวบอกว่า
ครับผม
ผมเนี่ยเป็น เอฟ ซี นาวาร่าเลย
เฮ้ย นาวาร่านี่ สองจุดห้า ลูกค้า นี่ สองจุดห้า อี แอล ปี สิบแปด ตัวนี้ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน
ครับ
แต่เช่นเดิม ถ้าสนใจเดี๋ยวมีโปรช่วยผ่อนให้ปีหนึ่ง
ได้
เหลือผ่อน หกพัน นะครับ
ครับ แต่ถ้าเขาไปส่งถึงเราไป
เราไปส่งขอบขอบได้
ขอบขอบชายแดนได้
ลูกค้าข้ามมารับนิดนึง <laughs> นะ
อ่า โอเค
นะ ตัวนี้ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ครับ
ก็รถสวยสภาพดี
จ้า
นะ ตัวนี้ก็ สองจุดห้า อี แอล นะ แล้วก็เป็นตัวเทอร์โบ เป็นเครื่องเทอร์โบมันแรงอยู่นะ
โอ้ ว้าว
ตัวนี้นะครับ
ไอ้นี่มันแรงจริง
หน้าจอกล้องส่องถอย หน้าจอของ Kenwood ด้วย แล้วก็มีกล้องส่องถอยให้ครบ
ว้าว ครับผม
นะลูกค้า คือนาวาร่าเนี่ยก็ค่อนข้างแบบว่าราคาดีมากๆนะครับ
ครับ
ก็ไม่ไม่แปลกใจว่าทำไมมีแฟนคลับนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไร
อ่า
เรามาดูตัวต่อไปนะฮะ
อ่าเขาบอกว่าอ้าวพี่ชาตรีกลับมาอีกรอบนึงเขาบอกว่า
โอเค
นาวาร่าผ่อนหกพันตลอดสัญญาดาวเท่าไหร่ครับ
ผ่อน หกพัน ตลอดสัญญา ถ้า หกพัน มันจะยอดอยู่ประมาณ สามแสนหก สามแสนเจ็ด
อ่า
มันก็จะประมาณโหเกือบแสนลูกค้า เกือบแสนเลยนะ ถ้าจะเอาตลอดสัญญา
อ่า
อ่า แต่ก็เดี๋ยวลองมาคุยกันได้ เพราะว่าตอนนี้อันนี้บอกเลยดีไหม
ไอ้จังหวะเดียว
อันนิดหน่อยแล้วกัน
อ่าอ่า
RegentHome Car นะครับ เราขอเคลมว่าเราจะเป็นที่ที่ดอกเบี้ยถูกที่สุด
เฮ้ย
นะ เพิ่งน่าจะประชุมกันเมื่อวาน เขายังไม่ให้บอกนะ
จ้ะ
แต่ RegentHome Car นะครับ ดอกเบี้ย
ครับ
เราจะเคลมได้เลยว่าเราถูกที่สุดใช่ไหมพี่
อ่า
อ่าเป็นไง
เดี๋ยวยืนยันแล้ว
พี่เซลยืนยันมาแล้วนะครับ ดอกเบี้ยถูกที่สุด กล้าพูดว่าในประเทศไหม ในประเทศลูกค้า
ครับ
นะครับ ก็ติดตามนะโปรโมชั่นใกล้จะออกนะครับ เดี๋ยวเผยอีกที
อ่า
ไอ้ที่บอกว่าผ่อนเท่าไหร่นะ เจ็ดพัน อย่างเงี้ยอาจจะไม่ถึง
อ่าหกพันเจ็ดพันเอ้ย
อาจจะเป็นหกกลางๆนะลูกค้า
อ่า
เพราะว่าดอกเบี้ยเราปรับถูกสุด
ครับ
นะครับ ก็ติดตามกันได้ ทักเข้ามาถามเลยก่อนโปรออกก็ได้นะ เดี๋ยวถ้าโปรออกเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวบอกอีกที เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือน่าจะคุยกันเสร็จแล้วว่าอ่ะลงแน่ๆ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ใช่ไหมพี่นะอ่ะก็อีกนิดนึง
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่นะ มาตัวต่อไปนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton
อ่า
นะตัว สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้คือติดชุดแต่งเรียบร้อย เป๊ะๆนะครับ
ว้าว
ตอนแรกคือมาไม่มีอะไรเลยสกูสกูสเกิร์ตอะไรไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้คือเราเราติดให้แบบเต็มๆนะครับ
อ่า
ในราคาเท่าเดิมลูกค้า ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นี่ผ่อนประมาณ ห้าเจ็ดหรอ ประมาณ เก้าพัน กว่านะครับ
ว้าวไม่ถึงหมื่น
ประมาณ เก้าพัน กว่าไม่ถึงหมื่นนะ ตัวนี้สีบรอนซ์สวยงามมาก เอาจริงชุดแต่งเนี่ยประมาณ สองสามหมื่นแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้คิดเพิ่มเลยนะ กระบะแบบถ้าจะเอาแบบว่ากระบะรูปโฉมที่แบบเท่ๆนะ แบบว่าล้ำๆแบบ Transformer หน่อยเนี่ยก็ต้องไตตันลูกค้า
ครับ
นะครับ ไตตันตัวเนี้ยหน้าแบบสวยมาก เอ้ยผมลืมบอกไปนะ ไอตัว
อ่า แอล
Athlete เมื่อกี้
อ่า
เปลี่ยนหน้าเป็นเปลี่ยนหน้าเป็นแบบนี้ได้นะ
เฮ้ยจริงดิ
ไปศึกษามาแล้ว มีลูกค้าถามมาบอกว่าเปลี่ยนหน้าได้ไหม
เปลี่ยนได้
ก็เลยไปศึกษามาเปลี่ยนได้
ครับผม
นะครับ ถ้าลูกค้าคนนั้นเขาตัดสินใจก็น่าจะเปลี่ยนได้เลยนะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ แต่คันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทสวยเลยลูกค้านะครับ
คุณดีจีที่เขาบอกเป็น เอฟ ซี นาวาร่าเขาบอกว่า
อ่า
นาวาร่าสามร้อยผมก็ว่าอะไรนะแต่งไม่เยอะแล้วก็ remap ปลดล็อกความเร็วได้ด้วยนี่
อ่าใช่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 โอ้โหของจริงวะ
อ่า ไว้จริงเขาบอกแล้ว เอฟ ซี ไง
ของจริงของจริง
อ่ะไปไปไป
อ่ะมานะฮะ มาตัวต่อไป
จี
มารีโวกันบ้าง
อ่ารีโวจ้า
ขอแฟนคลับ ขอเสียงแฟนคลับ Toyota รีโวด้วยได้ไหม
รีโวมาพี่มาพี่มา
อ่าพิมพ์มาหน่อยนะฮะ ใครเป็นแฟนคลับรีโวพิมพ์มานิดนึง
จ้า
นะฮะ อย่าให้น้อยหน้านะ
ไอ้
อย่าให้น้อยหน้าเขานะ เขาเป็นแฟนคลับนาวาร่าแล้วนะ
รีโวต้องมา
<laughs> นะครับสำหรับแฟนคลับ Toyota Revo นะครับ มีผมมีมานำเสนออย่างเช่นตัวนี้เลยนะครับ ต้องขอดูนิดนึง เราดูจากทะเบียน
อ่ะ
อ่ะตัวนี้ลูกค้า Toyota Revo นะครับ ตัว สองจุดสี่ ตัว E นะครับ สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบเก้า นะครับลูกค้า สีขาว สองจุดสี่ E เนี่ยก็คือเป็นตัว เอ้ยไม่ใช่ดิตัวนี้ตัว G ขออภัยขออภัย ตัวนี้ สองจุดสี่ ตัว G ปี สองพันสิบแปด นะครับ สีขาวได้หน้า Rocco มาแล้วนะครับ ตัว G แน่นอนเขาคือตัวท็อปนะ ตัว G เขาคือตัวท็อปเลยนะครับ ก็ได้พวกไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight อะไรเรียบร้อย เดี๋ยวพี่พี่มามุมนี้ดีกว่าไหม จะได้เห็นรถนะ
ได้
ไม่งั้นจะไม่เห็นนะ ให้เห็นหน้านิดนึง
อ่า
เท่ขนาดนี้นะครับ
ว้าว
หน้าดูดูหน้า Rocco นะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ E ปี
หน้าล็อกโก้ด้วย
สิบแปด
อ่า
นะ มีไฟตัดหมอกอะไรให้ครบเลยสีขาวนะครับ
อ่า คุณ ถ้าท่านเจอเขาด้วยนะคุณฟอนต์เราคุณฝนนี่แหละคุณฝนพร สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เอฟ ซี จากพิสิทธิ์ คุณฝนนะคุณน่าจะฝนนะ
โอเคนะฮะ
อ่า
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ลูกค้า
เป็นเอฟซี
ลูกค้าจากถ้า เอฟ ซี ของเราอยู่แบบว่าพิจิตรใช่ไหม
ใช่
พิจิตรเนี่ยไปส่งรถบ่อยนะครับ ไปเซ็นไฟแนนซ์บ่อยนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถถึงบ้านนะครับ ลูกค้า เพราะฉะนั้นเป็น เอฟ ซี นี่ก็สนับสนุนเราได้นะครับนะ
ได้บอกกันได้จ้า
นิดนึงนิดนึงนะครับ โอเค ถ้าสนใจรถเนี่ยคิดถึง RegentHome Car ได้เลย เพราะว่ารถของเราบอกก่อนนะลูกค้า โชว์รูมมือสองมีมากมายในประเทศไทยนะครับ แต่มีกี่ที่ที่กล้ายืนยันรับประกัน
จ้า
ทุกอย่างไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำกอไมล์
ครับ
หรือแม้กระทั่งเลขไมล์แท้รับประกันนะครับ RegentHome Car รับประกันนะว่าเลขทุกเลขไมล์ทุกคันเลขไมล์แท้นะครับลูกค้านะเพราะฉะนั้น RegentHome Car เถอะนะ ขนาดนี้แล้วนะแล้วเดี๋ยวนี้นะพวกคลิปรีวิวต่างๆเราเปิดให้ดูเลยทุกอันเลยนะ
เปิดยางเลย
ตอนแรกไม่ได้ทำเพราะว่าเรายังไม่เก่งเท่าไหร่ตัวผมอะแต่ตอนนี้ผมมามา
อ่าเสียแล้ว
เราเริ่มดูรถเยอะแล้วไงเริ่มคล่องแล้วตอนนี้ก็จัดแล้วนะครับก็ฝากติดตาม channel ด้วยกดกดดูคลิปอะไรนิดนึงนะครับ
ได้ครับผม
อ่ะสำหรับตัวนี้ สองจุดสี่ ตัว G ปี สิบแปด นะครับ ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน นะ
ว้าว
ตัวนี้ก็สวยแบบกริปมากนะครับประวัติดีประวัตินางฟ้าเลย
ครับ
นะทำตัวเรียบร้อยนะไม่ไม่ดื้อไม่สนนะครับตัวนี้ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเป็น สองจุดสี่ ตัว G ตัว G เนี่ยเขาจะได้เป็นเขาเรียกว่า ของท็อป เบาะหนังกล้องส่องถอยต่างๆนี่เบาะหนังกล้องส่องถอยพวงมาลัย power multi function สองข้างนะครับหน้าจอตรงกลางมี
ครับ อืม
กล้องส่องถอยมี navigator อะไรครบถ้วน
ครับ
ก็คือออปชันมาเต็ม
ครับผม
นะในราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะตัวนี้
เฮ้ย
เนี่ย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราแซวบอกว่าจากสปปเราใช่ไหม
นะ ใช่
คุณ ดี จี เอฟ ไอ บอกว่า ถ้าผมจะผ่อนรถที่ไทยให้ญาติค้ำให้ได้ไหมครับผมมีญาติไปแต่งงานกับคนไทยอุ้ย
อื
เขาคุยกันเนาะคุยหลังไมค์เลย
ม
ยังไง
อ่าอันนี้คืออาจจะต้องสอบถามเรื่องเรื่องตัว อาอาชีพของคุณ
อ่า
คุณย่าใช่ไหม
อ่าคุณญาติญาติคุณญาติ
คุณญาติอ๋อคุณญาติ
ญาติญาติ
คุณญาติด้วยนะครับแล้วก็ถ้าถ้าเขาชื่ออะไรนะ
เขาชื่อคุณเขาไม่ได้บอกชื่อมาทางเขาใช้ชื่อว่าดีจี
อ๋อถ้าลูกค้าถ้าลูกค้าแบบว่า
คุณดีจี
มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรเงี้ยออกได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าให้คนค้ำนี่ก็ต้องดูว่า มีอาชีพอะไร
อ่า
ด้วยหรือเปล่าแล้วก็ พวก เขาเรียกว่าฐานเงินเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อ่า
เอางี้ผมรบกวนลูกค้านะ add ไลน์ Official ข้างล่างนะครับเข้ามานิดนึง
อ่า
แล้วก็ อาจจะฝากเบอร์โทรอะไรไว้
ได้ครับ
เดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่ติดต่อไปนะครับเจ้าหน้าที่เซลล์ของเราเนี่ยแบบนี้เลยนะครับผ่านเคสมาเป็นหมื่นเคสแล้ว
สุดยอด ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ตอบได้แน่นอน
จ้ะ
นะครับก็จริงๆแล้วต่างชาติเนี่ยขอแค่มีเอกสารพวกรับรอง รับรองงานรับรองที่อยู่ใบพนักพิงอะไรอย่างเงี้ย work permit อะไรเงี้ยจบนะครับลูกค้าออกได้แน่นอน
อ่า
นะครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่เซลเราช่วยดันให้นะครับอ่ะตัวต่อไป Ford Ranger ตัวนี้นะครับดูดันนะครับ สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันสิบเก้า นะครับสีดำคันนี้นะครับก็ตัวนี้ยังเป็นหน้านี้อยู่ นะเป็นยังเป็นหน้านี้อยู่คือมันมี Ford อีกคันซึ่งเราไปแปลงหน้ามา
อ่า
เดี๋ยวพาไปดูตัวนี้มี plan เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่ารอก่อนรอก่อนคันนี้นะครับ Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที ปี สิบเก้า
คุณดีจีบอกว่าขอบใจเด้อแม่
อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับอยากอยากแบบดูแลลูกค้าให้ลูกค้ามาออกรถที่เรานะครับจะได้รถดีๆไป
ได้ครับ
นะครับ สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที ปี สิบเก้า คันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะเป็นกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงเช่นเดิมนะครับคันนี้ก็คือชุดแต่งมาทุกที่ทุกทุกจุดแล้วนะครับอีกหน่อยก็คือติดปีกไปได้เลยแล้วก็บินไปได้เลยนะครับเพราะว่าติดทุกจุดแล้วจริงๆลูกค้าเนี่ยดูดิซุ้มล้อต่างๆนะครับกันเล็บกันรอยกันสาดมีหมดเลยนะมีครบเลยปิดฝาถังน้ำมันด้านนู้นก็มีนะครับ
บินเลย ครับ อ่า
รถสวยสภาพดีอ่ะดูภายในหน่อยนะครับได้ตัวหนังเหมือนกันนะฮะตัวนี้ นี่
อ๋อ
นะ เนี่ยเบาะหนังสวยๆเลยนะครับแล้วก็ พวงมาลัย multifunction สองข้างนะตัวนี้แล้วก็หน้าจอของเขาจะเป็นไม่มีกล้องส่องถอยก็จริงแต่ว่ามีเซ็นเซอร์ ทรี ดี ขึ้นมา
อ๋อ
เป็นแสดงภาพสามมิติเลย
อ่ะ
นะครับตอนก็ตอนส่องถอยอ่ะคือเขามีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะมี park sensor ด้านหลังก็ถ้าใครขับรถแม่นๆเก่งๆแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องใช้กล้องส่องถอยนะแค่นี้ก็พอแล้ว ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ผ่อนประมาณ เก้าพัน นะครับตัวนี้อ่ะมาดูข้างๆตัว
ครับ
E บ้างดีกว่านะตัวนี้ สองจุดสี่ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ ราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงเหมือนกันนะครับ
ว้าว
ลูกค้าแน่นอนตัว E เนี่ยธรรมดาแล้วนะเขาจะไม่มีพวกเขาเนื่องจากเขาเป็นตัวเหมือนเป็นตัวกลางๆอ่ะเพราะว่าท็อปสุดคืออะไร
อ่า
G นะแล้วก็มา E พัทใช่ไหมแล้วก็ค่อย E แล้วลงไปก็คือพวก Z Edition ต่างๆนะครับตัว J อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเป็นตัวตัวตัวรองตัวต่ำนะครับแต่ตัวนี้เหมือนแบบเป็นตัวมาตรฐานนะเขาอะออปชั่นคือโอเคมีแบบว่าสิ่งอำนวยความสะดวกทั่วไปนะแต่ที่ไม่มีก็คือกล้องส่องถอยกล้องส่องถอยเนี่ยเขาจะมีใน E plus กับตัว G เท่านั้นใช่ไหมแต่ลูกค้าคันนี้นะครับ สองจุดสี่ E ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ มีกล้องส่องถอยให้ติดตั้งให้ฟรีนะเป็นหน้าจอของ Pioneer อ่ะพาดูพาดูหน่อยพาดูหน่อย
มาไป
พาดูหน่อยพาดูหน่อย นี่ตัว E เนี่ยถ้าเป็นตัว G เมื่อกี้นะลูกค้าก็คือเบาะหนังใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขาเป็นเบาะผ้า
อ๋อ
นะเป็นเบาะผ้า
อ่า
นะแต่พวกพวกออปชันต่างๆเนี่ยคือคล้ายกัน
อ่า
จากพวงมาลัย multifunction สองข้างอ่ะเหลือข้างเดียว
อ่า
แต่มันก็แค่ปรับปรับหน้าจอนิดหน่อยนะครับปรับโหมดนิดหน่อย
ครับ
แต่หน้าจอครับนี่ลูกค้า ได้หน้าจอพร้อมกล้องส่องถอยมาแล้วเรียบร้อยนะครับในในแบบราคาเท่าเดิมอีกแล้วนะลูกค้าในราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน ลูกค้าได้หน้าจอกล้องส่องถอยไปเลยเหมือนแบบเป็นคือรีเจนเป็นอย่างนี้ลูกค้าสังเกตได้เลย
อ่า
<coughs> รถของเราทุกคันนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอรถเข้ามาแล้วเงี้ยเราจะทำการ ตกแต่งเพิ่ม
อ่า
เพราะว่าเอาเอาจริงเจ้านายเขาชอบแต่งรถด้วย
ใช่ใช่
นะครับเวลาเห็นรถอย่างเงี้ยเขาก็ชอบซื้อชุดแต่งมาติดอะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นของแถมเพิ่มเติมเล็กน้อยให้ลูกค้านะครับก็แต่เพราะเพราะของเราเนี่ยเป็นรถคัดสรรคุณภาพเก็บงานสวยนะมันก็เลยแบบว่าจะมีราคาขยับขึ้นมานิดนึงนะครับแต่พวกนี้แหละครับที่เจ้านายเขาเสริมเพิ่มเติมให้
ครับ
นะครับลูกค้าคันนี้ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทกล้องสองถอยมีครบแล้วไม่ต้องไปติดเพิ่มใช่ไหมลูกค้าไปติดเองก็มันถ้าจอด้วยนะ
อ่า
ถ้าจอบวกกล้อง ก็แปดเก้าพันเหมือนกันนะ
ก็เยอะอยู่นะ
เกือบหมื่นเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ทำให้แล้วเรียบร้อย
ครับ
อ่ะป่ะตัวต่อไป
ครับผม
จอดข้างกันสีขาว Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E อีกคันหนึ่ง นะตัว E อีกคันหนึ่งนะครับตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันลูกค้านะครับ บอกแล้วว่าเรามีให้
คุณดีจี
จ๋า
ฝากชมมาบอกว่าถูกกว่าที่สปปลาวต้องสองแสนห้าเนี่ย จัดครับให้คุณใหญ่ให้ญาติที่มาแต่งงานมาทำมาจัด
จัดฮะจัดเลยนะครับลูกค้า แนะนำนะตัวนี้ก็แต่ผมไม่แน่ใจเรื่องเรื่องการทำเรื่องข้ามประเทศอะ
มาใช่
ว่าทำยังไงนะเดี๋ยวแต่ผมหาข้อมูลให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เซลล์หาข้อมูลให้นะครับก็ ยินดีดูแลลูกค้านะครับ นะรถสวยมาตัวต่อไป คันนี้ก็ได้คันนี้ก็สวยลูกค้านะครับ สองจุดสี่ ตัว E ปี สิบเก้า เหมือนกัน อย่างที่บอกไปตัว E มันก็เหมือนเดิมแล้วก็คือไม่มีหน้าจอไม่มีกล้องส่องถอยอะไร
อ้าว ครับ
แต่ก็เป็นรถของ Legend แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ดูแลให้สุดนะครับ คันนี้ก็เลยมีหน้าจอและกล้องส่องถอยนะครับ เป็นหน้าจอของ Pioneer เช่นเดียวกัน ติดตั้งให้เรียบร้อยเนี่ยเนี่ยคือถ้าใครดูไลฟ์สดเราบ่อยๆ เห็นรถเราบ่อยๆ จะเข้าใจคอนเซ็ปต์รถของเรานะว่า รถดีอยู่แล้ว เอาให้มันดีเพิ่มขึ้นอีกนะลูกค้า ประมาณนี้ให้ลูกค้าแบบซื้อไปแล้วคุ้มอ่ะนะครับ ตัวนี้ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูง นะ รถสวย
ครับ
อ่ะปาพี่ยังมีอีกหลายคัน โอ้โห ไม่หมดสักที นี่นึกว่าหมดแล้วมีมาจอดอีก
กำลังจะถอยเลยเนี่ย
อ่ะ เอาคันนี้ก่อนดีกว่า ตัวนี้นี่เลยโฉมนี้นั่นเองที่ผมบอกไปที่ผมแจ้งไปว่าฟอร์ดสีดำตัวนั้นนะกำลังจะเปลี่ยนหน้าให้เป็นตัวนี้เลย ลูกค้าสวยมาก สัญลักษณ์ฟอร์ดด้านหน้าแบบอย่างเท่แต่ขอดูในหน้าจอหน่อย โหเท่จัดนะครับ ตัวนี้ Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะครับ ลูกค้า คันนี้ราคาดีด้วย แถมชุดแต่งเนี่ย เต็มทุกอย่างนะครับ
อ้าว
ชุดแต่งเต็มทุกอย่างตอนแรกมานี่คือโล้นเลย คือไม่มีสีดำเลยอะ่ะ
จริง
คือเป็นสีเทาอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ตอนนี้ไอ้ดำๆที่ติดขึ้นมาเนี่ยคือชุดแต่งที่เราติดเพิ่มมาให้
เอาเหล็กสกงสกู๊ปโอ้ย
อ่า มีให้ครบเลย
ครับ
ในราคา ในราคา ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ผ่อนประมาณ แปดพัน
ว้าว
นะครับ ลูกค้า ชุดแต่งเนี่ย รอบๆเนี้ยประมาณเกือบ สี่หมื่น
จ้ะ
นะ ติดให้ฟรีๆนะ รถสวยเลยนะครับ ดูเท่ขึ้นเยอะเลยอ่ะดูภายในนิดนึงไหมพี่ ภายในของเขาก็คล้ายๆคันเมื่อกี้นะครับ เบาะหนัง
อ่า
นี่พวงมาลัย multifunction สองด้านมีครบนะครับ เกียร์แบบ Tiptronic สวยๆเลย หน้าจออย่างที่บอกเมื่อกี้เวลากล้องส่องถอยมาใช่ไหม
อ่า ใช่
ธรรมดาถ้ามีกล้องส่องถอยเนี่ยมันก็คือแสดงผลด้านหลังใช่ไหม
เป็นลูกใช่ใช่
แต่อันนี้คือเขาจะมีเซ็นเซอร์ ทรี ดี ขึ้นมาตรงนี้เป็นรูปรถ
อ่า
แล้วก็แสดงแบบเหมือนท้ายว่าห่างจากระยะเท่าไหร่
อ๋อ
ขึ้นเป็นสีเขียว สีเหลือง สีส้มเตือนเราอ่ะใช่ประมาณนั้นนะครับ
เป็นตัวตรวจจับให้อ่า ครับผม
แต่ถ้าใครแบบว่าอุ๊ยอยากได้จออยากได้กล้องส่องถอยเลยคุยได้นะ
อ่า
มีโปรโมชั่นนะครับ สามารถทำได้นะครับ ก็บอกแล้วเรา เอารถมาเราเอาให้มันยิ่งกว่าเดิมนะ ตัวนี้ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน ผ่อนประมาณน่าจะ แปดพัน กว่าตัวนี้
อ๋อแบบว่า
นะ แปดพัน กว่าเท่านั้นนะครับ นี่สวยๆ
โอ้ยทำไมไฟติด
แต่เดี๋ยวครับเดี๋ยวเขาดับเดี๋ยวเขาดับ
อ๋อ
นะตัวนี้เป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
นะสวยๆเลยลูกค้าเนี่ย
เฮ้ยไฟติด
อุ้ยเออมีไฟด้วยอ่ะ
เฮ้ยมีมีมีปกติมันติดแต่ไฟหน้าไง
นี่ไง อ่าเนี่ยหุยลูกค้าถ้าลูกค้าดูในดูในกล้องเนี่ยกล้องของเราแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อ่า
อาจจะไม่สวยนะแต่ต้องดูต้องดูด้วยตา
ดูตัวจริง ใช่
ไฟมันส้มแบบระหว่างมากโอ้โห นะสวยอ่ะมาต่อไป นั่นคือฮุนไดนั่นเองนะครับ <laughs> ตัวนี้
จ้า
ลูกค้าตัวนี้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับเป็นตัว เอ็ม ที ป่ะ แต่ขอดูนิดนึงนะครับมันเป็นตัว เอ็ม ที ใช่ไหมอ่าใช่ใช่ใช่ สองจุดสี่ E Plus Diff Lock สี่คูณสี่ เป็นตัวขับสี่
ครับ
นะครับลูกค้าอ๋อปี สองพันสิบแปด นะครับสีบอลเงินนะหน้าล็อกโค เช่นเดิมลูกค้าในราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน ตัวนี้ก็จะผ่อนประมาณ เก้าพัน นะตัวท็อปขับสี่ E Plus นะลูกค้าตัวนี้ก็ใครหาเกียร์ธรรมดานะ มีให้ดูนะคันนี้สวยๆเลย สำหรับตัวนี้นะลูกค้าใครแบบว่าต้องใช้แบบว่าขึ้นเขา ลงห้วยอะไรเงี้ยที่ต้องใช้กำลังมากๆนะเกียร์ธรรมดาเหมาะมากนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน ตัวนี้ก็น่าสนใจใครสนใจก็ช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับนะมันจะมีรถเข้าใหม่มาเพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวอันดูนิดนึง ตัวนู้น สองจุดสี่ อี นะปี สิบเก้า มั้งหรือปี ยี่สิบ นี่แหละอันนั้นคือยังไม่มีข้อมูลรถนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอีกทีนึงครับแต่ว่าตัวนี้มีแล้ว
ใช่ ใช่
อ่ะ เหมือนเหมือนเป็นแฝดเหมือนเป็นแฝดตัวเมื่อกี้
เออแฝดแฝดจริงแฝดจริง
นะอันนี้ สองจุดสี่ E Plus เหมือนกันนะปี สองพันสิบแปด
ครับ
สีขาว
ว้าว
เป็นตัวท็อปขับสี่ diff lock เหมือนกัน ก็คือเป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันด้วยนะครับตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาราคายังไม่ออกแต่ผมคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันนะราคาน่าจะใกล้เคียงกันแต่สีขาวน่าจะแบบบวกนิดหน่อยนะครับก็จะเป็น ห้าแสนเก้าหมื่น ประมาณนี้นะครับใครสนใจติดต่อมาได้เลย
ใช่ครับ
นะครับลูกค้าในไลฟ์นะครับสนใจรถรุ่นไหนเพิ่มเติมไหมครับเดี๋ยวพาไปดู
นอกจากกระบะแล้วว่ามีหลายตัว
แบบก่อน นอกจากกระบะอะไรเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกสักนิดนึง
อ่า
นะแต่ถ้าไม่มีผมก็จะปิดด้วยโปรโมชั่นแล้วก็ไปแล้วเพราะว่า
อ่า
พรุ่งนี้ผมหยุด เกี่ยวอะไร
มีประกาศเลย
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่า
นะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเคลียร์งานนิดนึงไงพรุ่งนี้หยุดมันก็ต้องเคลียร์งานนิดนึงนะครับ
ใช่ใช่ อ่า
ใครสนใจรถรุ่นไหนแจ้งมาได้เลยเรามีเยอะนะ Altis Vios City
ใช่
นะ ซี อาร์ วี เอ็ม จี เอช เอส แซด เอส มีครบนะ
คุณคุณคุณดีดีจีจากสปปลาว
ครับผม
มีฟอร์จูเนอร์ไหม อ่าหันหันอ่าไปไหนแล้ว
มี
นู่นนู่นมันอยู่นู่น
อ้าวนู่น
เขาเปลี่ยนที่เขาเปลี่ยนที่
ธรรมดาอยู่นู้นอ่ะนี่เลย
ใช่ เฮ้ยมันเต็มตัว
มี มีครับลูกค้าแต่ตอนนี้เหมือนอุ้ย นี่เหมือนเขาถอดไอตัวเปลี่ยนใช่ป่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนนะมีเปลี่ยนมั้ง
เปลี่ยนมือจับแน่เลย
อ่า
เนี่ยลูกค้า
ครับ
ธรรมดาเขาจะมีมือจับเป็นชุดแต่งของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เหมือนถอดเพื่อจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้แน่เลย
ใช่
นะลูกค้า
ฮะ
คันนี้โห Toyota Revo เอ้ย
เฮ้ย
Toyota Fortuner
เออถูกแล้ว
สามจุดศูนย์ ตัว V นะครับ ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสิบสอง นะเนี่ยดูร่องรอยเนี่ยเขากำลังแกะเพื่อจะติดชุดแต่งใหม่แน่นอน
อ่า แน่นอน
นะครับตัวนี้ เขาเรียกว่าเป็นตัวหายากแล้ว Fortuner ปี สิบสอง หน้าแชมป์นะลูกค้าสีขาวชุดแต่ง ที อาร์ ดี เยอะมากแบบครบๆเลย
ครับ
นะตัวนี้ราคานะเปิดตัว หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ว้าว
ไม่แต่เราไม่ขายนะครับเราขายเพียง ห้าแสนเฮ้ยหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าก็เป็น พี พี วี เจ็ดที่นั่งเป็นตัวขับสี่ด้วยนะครับ แล้วก็มีติดหน้าจอ Android ให้เลยนะเห็นไหมว่าเวลารถประเภทไหนที่แบบธรรมดาหน้าแชมป์แบบนี้เขาจะไม่มีหน้าจอ
ครับ
ไม่มีกล้องส่องถอยอะไรเลย อันนี้เราติดเพิ่มให้
อ่ะ
นะครับ นี่
ข้างในหน่อยปะ
อ่ามาดูข้างในนิดนึง คืออันนี้เห็นว่ามันไม่มีหน้าจออะไรเลยเนาะ ในตัวปีเดิมๆของเขานะ เราเลยติดให้โอ้โหยังใหญ่ นะหน้าจอแบบใหญ่ๆเลย มีกล้องส่องถอย มี navigator โหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้เลย
ครับ
นะครับ นะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีจอดูหนัง มีจอดูหนังแบบนี้ด้วย
จ้า
นะ ดูหนังได้ นะลูกค้า ใครสนใจคันนี้ห้าหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
นะครับผ่อนประมาณหมื่นสอง
อ่า
นะ ไอ้ Fortuner เนี่ยเป็นรถที่ราคาแข็ง ต้องบอกเลยว่าราคาแข็งแบบแข็งมาก นะ ราคาไม่ตก อันนี้ปี สิบสอง ยังราคาแบบหกแสนกว่าอยู่เลยนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นใช้ดียาวๆนะครับ ใช้ไปสัก สามสี่ ปี สี่ห้า ปีอยากจะเปลี่ยนรถก็สบายๆ ราคาไม่ค่อยตกมาก
ถ้าคุณดีจีนะมากินเป็นเราบอกว่า รถงามมากถ้าสนใจทั้งนาวาร่าทั้งฟอร์จูเนอร์ทั้งสองคันได้นะ
ได้
ครับ
ได้นะครับ จัดได้เลยนะ เดี๋ยวตัวนี้ดูราคาพิเศษให้ แล้วก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อันเนี้ยผมมาพูดก่อนนะ จริงๆเขายังไม่เปิด แต่ว่าบอกฉลับฉลับนิดนึงว่า RegentHome Car นะครับ ดอกเบี้ยถูกสุดในประเทศนะครับ อันนี้พี่เซลแบบยืนยันมาแล้วนะครับ ของเรานี่ถูกกว่าไฟแนนซ์หลักหรือนะ
อ๋อ
อ่าบอกเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะคลอดแล้วนะครับ แต่ว่าถามมาก่อนได้ ลูกค้าได้โปรเดียวกันได้ดอกเบี้ยตัวเดียวกันนะครับ เราให้เลยนะลูกค้า ก็ถ้าใครสนใจช่องการช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะโทรมาหรือแคปหน้าจอวิดีโอคันที่ลูกค้าสนใจอ่ะส่งมาที่ แอส ไอ Regent Home Car ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ลูกค้าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีเป็นพี่เซลล์มาไลฟ์สดให้ให้ดูกันนะครับ ก็สนใจอยากดูรถประเภทไหนลูกค้าลูกค้าสามารถคอมเมนต์ไว้ใน คลิปนี้ได้เลยนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะส่งให้พี่เซลล์เขาเปิดมาเอาเลยแบบซัดเลยซัดคันที่ลูกค้าถามมาเลยนะครับ
ได้เลย
จะได้แบบดูกันก่อนเลยนะครับไม่ต้องรอใคร
ดูกันเลยว่าอยากให้ดูคันไหนเดี๋ยว
อ่าลัดคิวแซงคิวให้เลยนะครับ
ผม
ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีพรุ่งนี้กับพี่เซลล์นะครับ จะเป็นคนไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมอมดิจิทัลลูกค้าขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ๊ะ อ้าวไม่ให้ไปเหรอ
เออเขายังไม่ให้ไปอ่ะเดี๋ยวพอเราจะไปเขาไม่ให้ไปอีกอ่ะคุณธนพล
ว่าไงจ๊ะ <laughs> ครับผม
อยากจะแลกเปลี่ยนเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้ได้ไหมครับ
ได้
อ่า
อ่าหมายถึงกระบะใช่ไหม
ใช่
ได้ได้เลยลูกค้าคือ RegentHome Car เนี่ยเป็นโชว์รูมรถมือสองอ่าครบวงจร ครบวงจรคืออะไร รับซื้อ
อ่า
ขาย
อ่า
รับเทิร์น
ครับ
ปิดไฟแนนซ์ให้ครบครบนะครับ ที่เดียวทำได้ครบวงจรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นติดต่อมาได้เลยคุณธนกิจใช่ไหม
เอาละคุณธนพล
คุณธนพล
ธนพลผมเพิ่ง
ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ
ครับ
add ไลน์หรือโทรไปก็ได้นะครับ แบบว่าอยาก turn หรือว่าอยากขายหรืออยากแบบซื้อรถคันไหน แจ้งได้เลยเดี๋ยวมีแอดมินแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลลูกค้านะครับนะก็ไปได้ยังฮะไปแล้วนะ
มาแล้ว
<laughs> ไปแล้วครับ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ